ตั้งเป้ายังไงบ้างใน
คือเราตั้งเป้า3คะแนนอยู่แล้ว แล้วก็ช่วยกันเด็กเล่นกันทุ่มเทช่วยมากแม้กระทั่งหยดจนนาทีสุดท้ายเราทำได้เหมือนกัน คือมันเหมือนกับปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับเราอะแต่ว่า ผู้ตัดสินปล่อยให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ ผมไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นธรรมดาฟุตบอลแล้วยิงปุ๊บเนี่ยโอเค เราดีใจปุ๊บมันต้องเราโอเคไล่ผู้เล่นเข้ามาในสนามพร้อมนะ มีผู้เล่นรู้สึกว่าไปดูเทปน่าจะมีผู้เล่นเราอยู่ในแดนคู่ต่อสู้หนึ่งคนนะฮะผู้ตัดสินไม่สามารถปล่อยให้เล่นได้ นะคือนี่คือฟุตบอลไม่รู้ว่าเขามีผู้ตัดสินมีเจตนาอะไร คือไปเคร่งครัดกติกามากไปหรือเปล่า กติกาเปิดช่องให้ใครหรือเปล่าก็ไม่รู้นะถ้าสมมุติว่าเกมมันต้องยอมรับโดยดุษฎีแล้วผมทำนาทีทำประตูได้โดยที่ ขาวสะอาดและความพยายาม แต่กรรมการมาทำให้เกมฟุตบอลมันเป็นไปอย่างอื่น ผมไม่เข้าใจว่านี่ถ้าสมมุติว่าผู้เล่นเรามาดีใจข้างนอกหมดเนี่ยมันแล้วก็เขาเล่นเร็วเนี่ยเขามีสิทธิ์ทำได้ แต่ว่ามีผู้เล่นเราอยู่ในแดนคู่ต่อสู้หนึ่งคน อย่างเงี้ยมันถือว่าไม่สมบูรณ์คิด ธรรมดาเหมือนกับเราเริ่มเขี่ยผู้ตัดสินต้องไล่ให้กลับไปในแดนให้หมดก่อน แต่ปรากฏว่าเขาไม่ทำอะไรเลย ปล่อยให้เล่นแล้วก็ยิงประตูเกิดขึ้น
แล้ว
ไม่แน่ใจว่าต้องมีมาตรการหรือว่าประท้วงอะไรหรือเปล่า ไม่แน่ใจกติกาผมไม่แน่ใจ แต่ว่ามันไม่น่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้มันคืออะไรขึ้นเกิดขึ้น
ถ้าสมมติว่าเกมยังเสมอกันอย่างนี้เนี่ยเชียงใหม่ FC นี่จะตกที่นั่งลำบากนะ
เหนื่อยนิดนึงเหนื่อยนิดนึงเพราะว่า มันต้องไป
วันนี้ได้5 แต้ม
ใช่ใช่ก็แมตช์หน้าก็ต้องชนะอีกนะจริงๆเราถ้าเราชนะนัดนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ใสสะอาดแบบแล้วก็เราจะกลับมาได้ด้วยนะด้วยพลังของ กองเชียร์พลังของนักฟุตบอลที่ทุ่มเท
ถ้าไม่นับลูกที่ตีเสมอตรงนี้นะฮะเกมของทั้งสองทีมเป็นยังไงบ้าง
คือแฟร์นะเล่นกันคือ หนักในเกมทุกอย่างคือสู้ด้วยพละกำลังแท็กติกความทุ่มเทของนักเตะแต่ ผู้ตัดสินทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาผมก็ไม่เข้าใจ
อยากจะบอกกองเชียร์ที่รักทีมเชียงใหม่ FC ตรงนี้ยังไงบ้างว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้นี่
คือจริงๆฟุตบอลมันยังมีอีกเยอะนะมีอีกเยอะอีก ปีนี้ปีหน้าปีต่อไปเนี่ย คือไม่อยากให้เป็นเหตุการณ์นี้แล้วทำให้เราต้องโดนแบน จากสนามห้ามเตะเล่นในสนามอะไรเงี้ยนี่คือผม เราบางทีอาจจะมีทางที่เราสดใสกว่านี้นะอาจจะ